วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับที่จับมือถือนะครับยี่ห้อ motortech รุ่น Quick Lock นะครับก็เป็นรุ่นที่น่าจะยอดฮิตที่สุดในตอนนี้นะครับก็จุดเด่นของเขาเนี่ยจะเป็นรุ่นที่แบบถอดได้ไวนะครับก็เดี๋ยว ภายในกล่องเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวหนึ่งมาแกะกล่องให้ดูนะครับ ภายในกล่องของทาง Quick Lock นะครับก็จะมีอุปกรณ์มาให้เรานี่นะครับเต็มกล่องเลยนะครับแล้วก็คู่มือในการติดตั้งนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่ติดกับแฮนด์บาร์นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่กด ไว้สำหรับปลดล็อกนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเพจนะครับไว้สำหรับติดโทรศัพท์มือถือนะครับ แต่ว่ามีเพจขายแยกนะครับเพราะว่าอันนี้เขาแถมมาให้อันเดียวแล้วก็กุญแจ เบอร์อะไรไม่รู้นะครับหกเหลี่ยมนะครับเอาไว้ติดตั้งนะครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปทดสอบกันนะครับว่าจะแน่นหนาขนาดไหนนะครับขั้นตอนการติดตั้งนะครับเขาก็มีแหวนอันนี้นะครับเป็นแหวนยางรองกันลื่นนะครับมาให้ทั้งหมด3วงนะครับมีอยู่ในกล่อง2อันนะครับแล้วก็มีติดตัวมา1อันนะครับแล้วก็ อันเนี้ยจะเป็นที่ติดกับบาร์เรานะครับขั้นตอนการติดตั้งนะครับเราก็เอาแหวนกันลื่นนะครับมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ขันน็อต เข้าไปแบบง่ายๆตรงบาร์ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งในตัวแหวนกัน ลื่นอันนี้เขาแถมให้3ขนาดเลยนะครับแต่ละรถเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็แน่นหนาอย่างนี้ นี่ครับแน่นละ แล้วก็ในส่วนของตัวเกลียวตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้เราสามารถขันได้นะครับใช้ หกเหลี่ยมเบอร์เดียวกันเนี่ยขันไปเลยนะครับสามารถปรับซ้ายปรับขวาปรับอะไรได้นะตามที่เราชอบเลยนะครับ อย่างนี้ปรับให้มันอยู่ขนาดตรงนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับเราก็มาติดตั้งเพจหลังกล้องนะครับที่เขาแถมมาให้นะครับก็เนี้ยอย่างที่หนึ่งบอกไปมีขายแยกนะครับถ้าเกิดใครมีโทรศัพท์หลายเครื่อง เราก็ลอกกาวนะครับกาวเป็นกาว 3M ปึ๊บลอกเสร็จแล้วเราก็มาติดตรงกลางนะครับตรงไหนก็ได้นะครับแบบนี้ สำหรับวิธีการใส่นะครับวิธีการใช้งานของเจ้า motortech นะครับ Quick Lock ตัวนี้นะครับก็เนี่ยเพื่อนๆใส่ไปแบบนี้เลยนะครับอันนี้กดปุ๊บเพื่อให้เขาแบออกมานะครับแล้วก็หมุนเฉียงๆนะครับแล้วก็ หมุนเฉียงๆแบบนี้นะครับ มือใหม่อาจจะใส่ยากหน่อยนะครับครั้งแรกนะครับแล้วก็ ปึ๊บหมุนอย่างนี้แค่นี้เขาก็ล็อกอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแน่นหนานะครับสำหรับ motortech Quick Lock อันนี้นะครับแน่นหนามากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นล็อกแบบล็อก4แกนเลยนะครับแล้วเวลาถอดออกก็กดตรงปุ่มสีส้มๆปุ๊บ บิดหมุนซ้ายออกแค่นี้นะครับเพราะว่าไอ้ตรงแกนล็อกของเขาเนี่ยเขาจะทำมาแบบเฉียงใช่ไหมครับเวลาเราเข้าเนี่ยเราก็ต้องเข้าเฉียงให้ตรงกับรูแบบนี้นะครับ ฝั่งไหนก็ได้เนี่ยปุ๊บอันนี้อยากเป็นแนวนอนนะครับก็ได้หมดเลยนะครับ อยากเป็นแนวตั้งอยากเอาออกก็อาจเฉียงออกแค่นี้ง่ายๆนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบความรวดเร็วแบบหนึ่งนะครับเวลาแบบขับออกไปขับรถทำคลิปหรือว่าอะไรเงี้ยถอดมันจะถอดไวมากแล้วก็แน่นหนามากเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้มีขายแยกนะครับก็วันนี้ ก็สั้นๆนะครับสำหรับ motortech Quick Lock ตัวนี้นะครับ ใครสนใจสั่งซื้อก็ซื้อได้ในตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ ตอนนี้เรา มีสต็อกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตัวอื่นเนี่ยของแบรนด์ motortech เนี่ยเดี๋ยวหนึ่งจะมารีวิวให้ฟังนะครับ แต่ละตัวเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวแบบภาพรวมให้ฟังนะครับ ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน